สวัสดีทุกๆคนนะครับ ผมกัมปนาทเกียรติเลิศพงษา แล้วก็ยินดีต้อนรับสู่รายการเจาะหุ้นโลก by KKP นะครับ เหมือนเดิมนะครับ วันนี้เราจะมาคุยเกี่ยวกับหุ้นต่างประเทศ แต่ว่าวันนี้เนี่ยอยากจะเน้นวิธีการลงทุนมากกว่าที่จะเป็นตัวหุ้นรายตัวนะครับ อย่าลืมว่าความน่าสนใจของหุ้นโลกเนี่ยเหตุผลที่เราไปหุ้นโลกนะครับ เพราะว่าข้อแรก หุ้นพวกนี้เนี่ยเรารู้จักกันอยู่แล้ว ธุรกิจสินค้าของเขาไม่ว่าจะเป็น L'Oreal Pepsi Coca-Cola โรงแรม Intercon นะครับหรือว่าโทรศัพท์ iPhone พวกนี้เนี่ยเป็นสินค้าที่เราคุ้นเคยใช้อยู่ทุกๆวันนะครับแล้วก็สิ่งที่2ที่น่าสนใจนะครับแล้วก็ทำให้เราสนใจ การไปต่างประเทศพวกนี้เนี่ยก็เพราะว่าผลตอบแทนที่ดีกว่าหุ้นไทยอย่างมาก 10 ปีที่ผ่านมานะครับตลาด MSCI โลกเนี่ยขึ้นไป 100% นะครับหุ้นไทยเนี่ยอาจจะไม่ค่อยแปลกใจเท่าไหร่นะครับไม่ไปไหนเลย 0% นะครับนี่คือเหตุผลที่เราไปหุ้นโลกกัน ทีนี้เรามีช่องทางไหนมั่งนะครับที่จะลงทุนในหุ้นโลก ปกติแล้วฝั่ง KKP นะครับก็มีแพลตฟอร์มชื่อว่า Saxo ตรงนี้เนี่ยเราก็ต้องเอาเงินบาทเอาไปเปลี่ยนเป็นดอลลาร์สิ่งที่ดีก็คือเราเลือกได้นะครับว่าเอ๊ะวันนี้ ดอลลาร์บาทค่อนข้าง ไปทางเราเราก็เปลี่ยนนะครับอันนี้เลือกได้เลยว่าเปลี่ยนบาทเป็นดอลลาร์วันไหนนะครับ แล้วก็พอเปลี่ยนปุ๊บเนี่ยในแพลตฟอร์ม Saxo ของเรามี option ลงทุนเยอะมากเลยหุ้นอเมริกาหุ้นยุโรปนะครับหรือจะเป็นพวก ETF ที่เป็น Index นะครับ S&P 500หรือว่าเป็น Gene Tech ก็ได้นะครับทองก็ยังได้เลยนะครับเพราะฉะนั้น option การลงทุนเยอะมากและสภาพคล่องเนี่ยล้นนะครับเราไม่ต้องกังวลว่าเอ๊ะ bid ask spread จะห่างหรือเปล่านะครับแต่ก็มีความกังวลอยู่เรื่องหนึ่งก็คือภาษีอันนี้หลายๆท่านก็รู้จักกันอยู่แล้วนะครับได้ยินกันมาเป็นปี2ปีแล้วภาษีว่าเอ๊ะพอเราไปลงทุนได้กำไรต่างประเทศกลับมาเมืองไทยเนี่ยเอ๊ะโดนภาษีเท่าไหร่นะครับตรงนี้ก็ยังมีความไม่แน่นอนอยู่นะครับเราก็ยังรอการประกาศออกมาอย่างเช่นเคยนะครับ นี่คือวิธีลงทุนแบบเก่าๆนะครับแล้วก็เป็นแบบที่คนส่วนมากทำกันอยู่ตอนนี้ทีนี้ผมอยากจะมาพูดถึง DR DR เนี่ยย่อมาจาก Depository Receipt ซึ่งก็คือตราสารแสดงสิทธิ์นะครับในสินทรัพย์ต่างประเทศไม่ว่าจะเป็นหุ้นหรือจะเป็น ETF ก็ได้นะครับ DR เนี่ยมีความพิเศษก็คือเราสามารถเทรดในตลาดไทยณตอนนี้ได้เลยนะครับใช้สตรีมมิ่งใช้ iFIT เทรดได้เลย ในตลาดหุ้นไทยแล้วก็เป็นเงินสกุลบาทนะครับในเวลาเทรดของเมืองไทยด้วยนั้นตรงนี้เนี่ยเทรดคล้ายๆหุ้นไทยเลยแต่แค่เป็น DR ที่เป็นหุ้นนอกนะครับทำให้เราสามารถลงทุนได้ง่ายมากขึ้นแล้วก็หาโอกาสทำกำไรได้มากขึ้นนะครับสิ่งที่ดีเกี่ยวกับวิธีนี้นะครับ ไม่ต้องเปลี่ยนเงินบาทเป็นสกุลต่างประเทศ คอยเปลี่ยนเป็นดอลลาร์เป็นยูโรอะไรก็ตามนะครับ แล้วก็ข้อ 2 เรื่องภาษีเรื่องความกังวลเกี่ยวกับภาษีต่างประเทศพวกนี้เนี่ย ไม่ต้องมีแล้วนะครับเพราะฉะนั้น DR จะมีข้อได้เปรียบตรงนี้ แต่ว่าก็แน่นอนว่าตอนนี้เนี่ย ตัวเลือก DR จะน้อยกว่าหน่อยนะครับ เพราะว่ายังไม่ได้ develop ขนาดนั้น ตอนนี้เนี่ยจำนวน DR จะอยู่ที่ประมาณสัก 80 ตัวนะครับ ก็จะเป็นพวก ASML เป็นพวก Louis Vuitton เป็นพวก Visa Google อะไรพวกนี้ หุ้นใหญ่ ๆ ที่เรารู้จักกันในต่างประเทศเนี่ย ตอนนี้ก็ส่วนมากมี DR อยู่แล้วนะครับ แล้วก็มูลค่าของ DR ตอนนี้นะครับอยู่ที่ประมาณ 26,000 ล้านบาท ก็คือตอนนี้เทรดกันเยอะอยู่แล้ว ถ้าใครสนใจตอนนี้ก็เทรดได้เลย นะครับ ตอนนี้มี option ประมาณสัก 80 ตัว ถ้าเรามาดู performance ของ DR พวกนี้นะครับ จะอยู่ที่ปีที่ผ่านมานี้เนี่ยมาถึงกลางมีนานะครับ อันนี้ยังไม่ถึงเราไม่ได้อัปเดตเมษากลางมีนาเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ 25%ในปีที่ผ่านมาบวก 25%ถ้าเทียบกับตลาดหุ้นไทยเนี่ยลบ 15%ก็โอ้โห outperform แบบสบายๆนะครับแล้วเราก็เห็นความแข็งแกร่งเรื่องพื้นฐานของหุ้นต่างประเทศ ที่เราก็สนใจกันอยู่แล้วนะครับ แล้วทีนี้ก็มาใกล้เรามากขึ้นนะครับ ทีนี้ขอสรุปนะครับว่า DR เนี่ยคืออะไรมีข้อดีอะไรมั่ง DR เนี่ยคือเรียกว่าเป็นเอาหุ้นนอกมาไว้ในตลาดไทยเลยแล้วกันนะครับ DR เนี่ยเปิดโอกาสให้เราได้ เลือกหุ้นต่างประเทศที่น่าจะได้ผลตอบแทนที่ดีกว่าหุ้นไทยนะครับณตอนนี้เลยในตลาดไทยนะครับ เรื่องที่ 2 เราได้ความหลากหลายด้วยนะครับของ DR ไม่ว่าจะเป็นพวก ETF ไม่ว่าจะเป็นพวกสินค้าโภคภัณฑ์ด้วย ไม่ว่าจะเป็นทองนะครับ แล้วก็จริงๆมีพวก leverage ที่จะเข้ามาด้วยทีหลัง นะครับ โอเค พวกนี้เนี่ยเราสามารถลงทุนได้ความสะดวกสบายนะครับ เป็นเงินบาท แล้วก็ใช้บัญชีเดียวกับหุ้นไทย แล้วก็เวลาเดียวกับหุ้นไทยด้วยนะครับ เหมือนหุ้นไทยไปเลย แต่แค่เป็นหุ้นนอกนะครับ แล้วก็สิ่งที่หลายๆคนกังวลนะครับ ก็คือภาษีเนี่ยต่างจากการลงทุนหุ้นต่างประเทศเนี่ยเราไม่น่าจะต้องกังวลแล้วนะครับ โอเค ทีนี้มาความคำแนะนำของเรานะครับ ว่าตอนนี้เองเนี่ยเราสามารถซื้ออะไรได้เลยณวันนี้นะครับ ทาง KKP เราก็มี Global Equity Core Portfolio ที่เราแนะนำกันไปในอดีตนะครับ ตอนนี้ก็ขึ้นมาถึง 23 ตัวแล้ว แต่ต้องบอกว่าไม่ใช่ทุกตัวจะมี DR ในเมืองไทยณวันนี้นะครับ ตอนนี้หุ้นที่มี DR ในเมืองไทยนะครับ จะมี 6 ตัวที่เป็นหุ้นยุโรปแล้วก็เอเชียนะครับ Novo Nordisk เป็นหุ้นยาลดความอ้วนนะครับ ASML เป็นหุ้นทำเครื่องมือผลิตชิปนะครับเป็นมี Nintendo Nintendo นี่ก็เป็นคอนโซลเล่นเกมนะครับ แล้วก็ MUFG ซึ่งเป็นหุ้นธนาคารญี่ปุ่นนะครับ MUFG 19 แล้วก็มีหุ้นจีน 2 ตัวนะครับใน core port ของเราที่มี DR ในเมืองไทยประกอบไปด้วย Tencent แล้วก็ Alibaba นะครับทีนี้จะมีอะไรที่เรียกว่า DRX นะครับ ซึ่งเดือนหน้านี้เนี่ยวันที่ 6 พฤษภานี้นะครับจะมี reform ของทางตลาดหลักทรัพย์ ซึ่งจะทำให้หุ้นอเมริกาเนี่ยจะเปลี่ยนมาเป็น DR นะครับในเมืองไทยแล้วก็เทรดในเวลาไทยเลยเป็นเงินบาทนะครับ พวก DRX พวกนี้เนี่ยจะเปลี่ยนทันทีวันที่ 6 พฤษภานะครับหุ้นพวกนี้ที่อยู่ใน core port เรานะครับสามารถโหลดซื้อได้เลยวันที่ 6 พฤษภาประกอบไปด้วย Microsoft นะครับที่เราแนะนำอยู่ Amazon Netflix Meta Visa และก็ Mastercard นะครับงั้นจริงๆมีสัก 10 กว่าตัวแล้วรวมๆกันทั้ง DR แล้วก็ DRX ซึ่งจะเปลี่ยนเป็น DR วันที่ 6 พฤษภานี้นะครับที่สามารถเทรดได้ ในเมืองไทยเป็นเงินบาทณตอนนี้นะครับ สำหรับผมแค่นี้นะครับผมพาให้ทุกๆท่านไปรู้จักกับ DR ในหุ้นต่างประเทศที่จะมาเทรดในเมืองไทยนะครับแล้วก็หวังว่าทุกๆคนจะประสบความสำเร็จทำกำไรได้แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์คอมเมนต์มานะครับถ้ามีอะไรอยากแลกเปลี่ยนความคิดขอบคุณนะครับสำหรับวันนี้ลาก่อนครับสวัสดีครับ
วินเวสเมนต์เปิดเกมการลงทุนสู่โอกาสระดับโลกกรอกโค้ดวินรับหน่วยลงทุน KKP GNP สูงสุด 10,000 บาท
เริ่มต้นลงทุนกับหุ้นและกองทุนรวมได้แล้ววันนี้ ง่ายๆ เพียงแค่ดาวน์โหลดแอป KKP Mobile